เย็ด โอ้ย เย็ดเย็ด หาบ้าน หาบ้าน เย็ด หาบ้าน
พอละพอละ
หาบ้าน
ขณะนี้กำลังอีดิกจะเอาลูกไปแล้วครับ คุณดิกเอาลูกไปหน่อยดิ คุณดิกเอาลูกไปหน่อยแล้ว
เด็ดเด็ดเด็ด
มันหนักหนักหรือเปล่า
เด็ด
ไม่สามารถเอาลูกไปได้ครับ
เด็ดเด็ดเด็ด
<laughs> ใครเอามาก็เอาไปครับไม่เกี่ยวคุณดิกไม่เกี่ยวครับ
เด็ดเด็ด
ใครเอามาก็เอาไปเองครับ คุณดิกไม่เกี่ยวครับ คุณดิกไม่เกี่ยวเลยครับงานนี้
หาบ้าน
คุณพุ่มกำลังจับหมาออกมานะครับตอนนี้เรากำลังถ่ายทำ
เย็ดเย็ด
เอาวางไว้ ตอนนี้บังคับให้ ใครเอามาก็เอาไปครับ <laughs> อีดิกไม่เกี่ยวครับเอาไปให้มัน ใครเอามาก็เอาไปครับคุณพุ่มเอาไปส่งดีไหมเอาให้คุณพุ่มไปส่งหน่อยเดี๋ยวการถ่ายทำจะเริ่มขึ้นแล้ว คุณพุ่มอุ้ม ตอนนี้คุณพุ่มกำลังอุ้มไอ้ปาร์ตี้ครับมีความสุข happy มากเลย
โอ้ปตาไป
ตอนนี้คุณพุ่ม
นี่นี่นี่
จะเอาไปส่ง
นี่
เอาไปส่ง
นี่
เอาไปส่งคุณดิกหรือเปล่าครับตอนนี้ต้องดูก่อน ให้คุณพุ่มเอาไปส่งเลยไปการถ่ายทำจะรีบถ่ายทำไปเรื่อยๆ เอาไปส่งคุณดิกเลย ตอนนี้คุณพุ่มหาทางออก ว่าจะไปยังไงดี มาเอาเกิบนะครับ การถ่ายทำก็ถ่ายทำไปเรื่อยๆ
โอ้ไปหายปุ๊บ
มาดูว่าคุณพุ่มจะเอาไปส่ง
หายอะไรนะ
ส่งแม่ดิกหรือเปล่าครับ ไม่มีครับยายทำมาไปครับ โชคดี